อเมริกาไม่ขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ประเทศไทย เพราะจารุณีไปโวยว่าจะเป็นทาสอเมริกา เพราะกลัวความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน แต่อ้างว่ากองทัพอากาศยังไม่พร้อม อุตส่าห์กำเงินไปซื้อแล้วแม่งไม่ขายอีกไออเมริกาขี้เหม็น
ที่ผ่านมาในอดีตชนชั้นนำของไทยเท่านั้นที่มีความสัมพันธ์กับอเมริกาโดยเฉพาะทหารด้วยกัน
Okay. Okay.
มีทั้งจอมพลป.จอมพลสฤษดิ์ นายสัญญาธรรมศักดิ์ แม้กระทั่งเสแดง ได้รับความช่วยเหลือต่างๆจากกองทัพอเมริกาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคนนี้เลยผบ.ทบ.คนปัจจุบัน แต่พอมีรัฐบาลจากประชาชนเท่านั้นแหละ
ก็คือสนับสนุนท่านพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ
เรารักชาติค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ นี่เรายังไม่รู้เลยเนี่ยลืมตาขึ้นมามันเป็นของใครกันแน่เนี่ยเวลาเนี้ยปัจจุบันเนี้ย
คือไม่เอาก้าวไกลใช่ไหมคะ
โอ๊ยพูดอย่างนี้ไม่ได้ละค่ะ เรายืนยันโดยส่วนตัวของเราเนี่ยค่ะว่าเราก็ไม่ต้องการไปเป็นทาสของอเมริกา
คุณพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นจิ๊กซอว์ตัวใหม่ของสงครามพันทางของประเทศทางตะวันตกนำโดยประเทศสหรัฐอเมริกาในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกคุณพิธาครับคุณยอมรับความจริงสักทีว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณคือลิ่วล้อสุนัขรับใช้เป็นแค่เครื่องมือของการครอบงำมหาอำนาจในโลกโดยยุทธศาสตร์แทรกแซงการเมืองในภูมิภาคนี้เท่านั้นก็คือชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน
ถ้าไปเข้าข้างฝั่งอเมริกาฝั่งตะวันตกละเลยจีนขึ้นมาอะไรเงี้ยสมดุลมันก็จะเสียเหมือนกับเซเลนสกี้ก็อาจจะเป็นไปได้
ถ้าได้พิธามาอีกไม่นานแล้วก็เป็นยูเครนท่าน
เขาจะไปเสือกกับประเทศไหนไอ้ประเทศนั้นต้องมีผลประโยชน์ให้เขา
ก็ใช่ไงก็เป็นเพราะเมืองไทยมันมีผลประโยชน์
ประโยชน์อะไรล่ะอ่ะ
อ้าวมันจะมาตั้งฐานทัพที่ที่ภาคเหนือไง
ใช้ไทยเป็นฐานทัพ
ทหารอเมริกาเต็มบ้านแล้ว
เข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศไทยเป็นแบบยูเครนครับพี่น้องครับ
คุณไปฟังสนธิมามากไปหรือเปล่าคุณจะไปฟังเขามากนะตัวปั่นเลย
อเมริกาเคยมาตั้งฐานทัพในไทยจริงๆใช่ไหมลุง เออจริงไอ้ฮอย ตอนนั้นช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด สหรัฐมันเคยมาตั้งฐานทัพอเมริกาในไทยจริงๆนะเว้ย ตอนนั้นเป็นช่วงปกครองของทหารเผด็จการ สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด โอ้โห สิบสอง สิบสาม ปีเลยนะลุง แล้วที่มีประเด็นอเมริกามาตั้งฐานทัพในประเทศไทยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเหรอลุง จริงๆเลยเหรอ ก็จริงสิวะแม่งตั้งฐานทัพอยู่ต้องนาน ถ้าไม่ใช่ทหารเผด็จการมันทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก เอ้า นึกว่ามันจะมาช่วงพิธาไม่ใช่เหรอ มันเคยเข้ามาตั้งแต่ทหารสมัยก่อนแล้วเหรอลุง เออ ทหารนั่นแหละตัวดี และทหารคนนั้นก็คือสฤษดิ์ธนรัตน์ ต่อจากสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เป็นสัญญาธรรมศักดิ์เขาเรียกรัฐบาลหอย มันเป็นยังไงอะลุงรัฐบาลหอย ทหารอยู่เบื้องหลัง ให้นักการเมืองมาอยู่เบื้องหน้าแต่มันควบคุมเอาไว้โดยนักการเมืองคนนั้นไม่ได้เลือกมาจากประชาชนใช้แต่งตั้งเอาเองเลยเอาเด้อๆแม่ดูถูกประชาชนมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะทหารเนี่ยและที่สำคัญกองทัพอเมริกามาตั้งฐานทัพในไทยได้โดยสัญญาสุภาพบุรุษฮะอะไรลุงสัญญาสุภาพบุรุษมันคืออะไรขยายความ <laughs> งงอะดิกฎสลิดเขาจะทำอะไรก็ได้เขามีมหนึ่งเจ็ดสัญญาสุภาพบุรุษก็คือกูตกลงของกูกันเองไม่ต้องมีสัญญาไม่ต้องมีสภาไม่ต้องผ่านอะไรทั้งนั้นโอ้ยแม่งสุดยอดสัญญาสุภาพบุรุษ Gentleman Agreement ไม่ต้องผ่านสภาประชาชนไม่ต้องรับรู้ เอากันอย่างนั้นเลยเหรอลุง <laughs> ก็นั่นแหละมึงน่าจะคุ้นนะไอ้หอยมีหลายคนเขาคุ้นตั้งแต่สมัยนั้นจนสมัยนี้ยอมแม่งทุกอย่างขอให้ทหารทำอ่ะดีหมด เป็นฮีโร่ด้วยโอ้เหตุการณ์แบบนี้มันคุ้นๆนะปีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าก็รู้สึกคล้ายๆกันมีมสี่สี่ด้วยชี้นกเป็นนกชี้ไม้ก็เลือกชนิดได้เลยและที่สำคัญไม่ต้องรับผิดชอบเหี้ยอะไรด้วยเลยย้อนกลับมาเรื่องฐานทัพอเมริกาของคุณจารุณีคุณวิโรจน์ก็ออกมาโต้ตอบนิดนึงว่าอเมริกาไม่รู้รู้แต่ที่มาครอบครองประเทศไทยเนี่ยแม่งจีนเทาตอนหลับเป็นคนไทยตื่นขึ้นมารับสายคอลเซ็นเตอร์แม่งกูกลายเป็นคนจีนโดยไม่รู้ตัวที่สำคัญเงินในแบงก์ของคนไทยไหลไปอยู่ในกระเป๋าจีนเทากันทั่วหน้าอันนี้ไม่รู้สึกตัวกันบ้างหรือทั้งข่าวจีนเทาเข้ามาสวมสัญชาติมาอุ้มบุญยึดกิจการคนไทยทั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวยันลงทุเรียนไหนจะคอนโดต่างๆอีกแม่งจังหวัดภูเก็ตก็แทบจะหมดจังหวัดแล้วเอ๊ะไอ้ต้นสายปลายเหตุทาสอเมริกาเนี่ยมันมายังไงไปยังไงอะลุงใครเป็นคนเริ่มต้นปั่นเรื่องอเมริกาเรื่องมันเริ่มต้นมาจากคนนี้เลยสวสมชายแสวงเรื่องเอ้ยแสวงการได้เริ่มต้นโพสต์เฟซบุ๊กว่ามีจดหมายเตือนมาจากสวอเมริกาบอกว่าประเทศไทยกำลังจะมีการเลือกตั้ง ทหารอย่าเข้าแทรกแซงสวอย่าเข้าแทรกแซงหลังจากนั้นสวสมชายแสวงการก็ได้เริ่มมโนเป็นชิ้นๆว่ามีคนไปอเมริกาไปฟ้องซึ่งจังหวะมันก็ตรงกับกลุ่มไอรอได้รับเชิญจากสื่ออเมริกาไปให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในประเทศไทยซึ่งเขาก็ชี้แจงตามความเป็นจริงอันที่จริงแล้วทางอเมริกาเขาก็สามารถที่จะดูได้จากสถานการณ์ของประเทศไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแค่ขอข้อมูลเพิ่มจากกลุ่มไอรอเท่านั้นมันก็แค่ใกล้เลือกตั้งเขาก็เตือนทุกประเทศที่จะเลือกตั้งโดยเฉพาะมันผ่านรัฐประหารมาก่อนมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะลุง มันก็ถูกกว่ามึงแหละไอ้หอยแต่คนเราเนี่ยแม่งเหมือนขี้แพ้ชวนตีหลังจากสวสมชายพูดเรื่องนี้สื่อต่างๆทั้งท็อปนิว ทั้งคุณสนธิสันติอโศกแล้วก็กลุ่มไลน์ต่างๆมันไหลออกมาเหมือนแบ่งงานกันทำแม่ง tag team กันเลยทีเดียวบรรดา fake news นี่ไปตามแชทไลน์ของกลุ่มสวัสดีวันจันทร์กันทั่วหน้าจนขนาดเพจดราม่าแอดดิกออกมาบอกว่าไอ้คนเผยแพร่เนี่ยมันเพี้ยนระดับหนึ่งแล้วไอ้คนเผยแพร่นี่มันเพี้ยนจริงๆนะลุง แต่เห็นเขาบอกว่าไอ้คนที่เชื่อเนี่ยอาการหนักกว่าอีกนะลุงมันก็จริงของมึงไอ้ฮอยเรื่องของเรื่องมันเป็นการชักเหตุไปหาผลแม่งรวบรวมภาษากายของผู้นำในหลายๆประเทศที่เขาผ่านหลักสูตรการอบรมความเชื่อมั่นมันมีหลักสูตรคล้ายๆกันท่าทางการแสดงออกมันก็เลยคล้ายๆกันเข้าล็อกหลายคนจำได้ไหมเคยมีการร้องศาลรัฐธรรมนูญมาเรื่องอิลูมินาติกนี่แหละไหนลุงลองพูดอีกทีสิอิลูมินาติกเนี่ยเออเข้าใจตรงกันนั่นแหละทฤษฎีสมคบคิดในวันที่เซ็น เอ็ม โอ ยู คุณหญิงสุดารัตน์ก็ทำมือแบบนั้นเหมือนกันเอ้ยคุณหญิงอยู่ในเครือข่ายนี้ด้วยหรือเปล่าคนปล่อยข่าวมันบอกอย่างนี้ลุงเขาบอกเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญผู้นำหลายชาติก็ทำท่านี้ส่งสัญญาณว่ายึดประเทศนี้เรียบร้อยแล้วมันเป็นสัญลักษณ์การแทรกแซงของแยงกี้อะลุงแม่งลามไปถึงสมาคมลับอิลูมินาติท็อปนิวบอกเอ้ย fake news บอกเป็นสัญลักษณ์การกุมอำนาจสูงสุดเป็นการมุ่งเน้นที่จะดำเนินทางลับก่อตั้งระเบียบโลกใหม่เขาเรียกว่า New World Order แทรกแซงในชีวิตประจำวันการเมืองการปกครองศิลปวัฒนธรรมลุงอย่าอินมากเดี๋ยวต้องไปหาหมอด้วยกันนะเราสองคน New World Order คืออะไรอะลุงอีห้อยมันคือภาษาละตินแปลว่าระเบียบโลกใหม่แล้วไอ้ระเบียบโลกใหม่คืออะไรอะลุงแม่งเอ้ยมนุษย์ต่างดาวมายึดโลกแล้วมั้งป่านเนี้ยแบบเนี้ยมันไม่ใช่ต่างดาวแต่ว่ามันเป็นต่างความคิดไม่รู้จะอำกันเล่นๆหรือจะแบบมอมเมากันจริงๆเขาบอกว่า เป็นการขับเคลื่อนสู่โลกใบเดียวทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีพรมแดนทางความคิดชาติศาสนาจะไม่มี มันไปยูโทเปียแล้วลุงเห็นเขาบอกว่าวาระหลักของโลกใหม่มันก็มีนะลุงเป็นยังไงบ้าง One World Leader ผู้นำโลกหนึ่งเดียวทั้งโลกต้องเชื่อคนนี้คอยตามคนนี้ที่เขาบอกว่าลืมตาขึ้นมากลายเป็นทาสเลยใช่ไหมลุงก็สอง One World Government รัฐบาลหนึ่งเดียวคุมทั้งโลกแองบ้าใครจะไปเชื่อมึงวะ One World Currency สกุลเงินหนึ่งเดียวควบคุมทั้งโลกแล้วก็ One World Religion ศาสนาหนึ่งเดียวควบคุมจิตใจมนุษย์ให้ไปในทิศทางเดียวกันแบบเบ็ดเสร็จเขากำลังผลักดันให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงฮะลุงเห็นเขาว่าใช้มือที่มองไม่เห็นเขาไปควบคุมแทรกแซงรัฐบาลต่างๆทั่วโลกด้วยให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สร้างอเจนดาให้ทุกคนคิดไปในทางเดียวกัน โอ้ยแม่งเลอะเทอะมีการควบคุมการเงินควบคุมสถานการณ์ต่างๆทั่วโลกทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของระเบียบโลกใหม่ไอ้สลัดเน่าแม่งทำงานกันเป็นทีมเลยทั้งทางช่องไลน์ทิวน็อป ปิมและสันโตกอสิจุดเริ่มต้นมาจากสวคนนั้นแล้วทุกอย่างก็ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวใครมีญาติพี่น้องส่งไลน์แบบนี้มาแล้วก็ รบกวนพาท่านไปหาหมอด่วนมีการยกตัวอย่างเพลงของจอห์นเลนนอนด้วยชื่อเพลง Imagine ที่ประเทศไม่มีศาสนาไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกทุกอย่างในโลกนี้คือหนึ่งเดียวสรุปแล้วใครเชื่อเรื่องนี้ไปหาหมอด่วนเรื่องแบบนี้บางทีมันดูเหมือนไม่น่าเชื่อแต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มีความคิดคล้ายๆกันเราก็คิดว่าเพื่อนเราคงกลั่นกรองมาให้แล้วที่ไหนได้แม่งเหมือนกันทั้งกลุ่มสตินะครับสติสังคมทุกวันนี้ fake news ก็เยอะ fact news ก็มากเห็นไหมล่ะอย่างคุณจารุณียังบอกเลยว่าเขาควบคุมสื่อหมดแล้วไม่มีสื่อจริงที่ไหนจะกล้านำเสนอแล้วไอ้ทิวน็อปนันวิวพวกนั้นนะมันเป็นสื่อมาจากไหนมันเสนอได้มั่วชิบหาย ความรับผิดชอบของคนที่เป็นสื่อมีบ้างไหม คงไม่มีก็ได้แต่เตือนเตือนกันเองละกันตัวใครตัวมันละงานนี้ แล้วคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณและก็สวัสดีจาก Hroyrang Studio โอโอโอ